เราเดินทางกันมาแปดร้อยกว่ากิโล เราสละคนละเล็กคนละน้อยใส่น้ำมันรถกันมาเองหางบประมาณมาเองเพื่อที่จะปกป้องไว้ให้กับลูกกับหลานพวกเรานั่นคือทรัพยากรบ้านเราเรามีความจำเป็นจริงๆนะครับขอเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบและเราแจ้งล่วงหน้ากับ ผู้บังคับบัญชาแล้วกับท่าน ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วว่าเราจำเป็นต้องเดินมาหาท่านตรงนี้ ขอร้องท่านตรงนี้ให้เราได้พบเจ้าของตัวจริงในการสร้างโรงงาน นะครับเสียงเริ่มดัง พี่น้องมีความกังวลมีความตกอกตกใจนะครับนั่นคือใบแรกเริ่มต้นแรกที่เขาปรับพื้นที่ขนาดที่ยังไม่ รับใบอนุญาตการสร้างก่อสร้างนะครับเรียกพี่น้อง saveนาบอนมีความ ตั้งใจ จะทำตรงนี้ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานของเขา เรามีความจำเป็นจริงๆที่เดินทางขึ้นมานะครับ เราไม่ได้มาก่อความเดือดร้อนให้ทาง เจ้าหน้าที่ และก็รบกวนพี่น้องชาวกทม แต่เรามีความจำเป็นจริงๆที่ขอร้อง จำเป็นต้องเดินมาในการคัดค้านโรงงานไฟฟ้าชีวมวล แล้ว saveนาบอนไม่ได้มาแค่วันนี้ นะครับเราคัดค้านต่อสู้มา สามสี่ ปีแล้วในการคัดค้านตรงนี้เพื่อที่จะปกป้องแผ่นดินบ้านเกิดไว้ นะครับ นั่นคือความจำเป็นจริงๆไม่ว่าผลกระทบเรื่องอากาศเรื่องน้ำเรื่องมลพิษต่างๆนะครับ ทำไมต้องมาที่สำนักงานตำรวจเพราะการที่จะพบ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อที่จะให้ท่านอ้อนวอนขอร้องกับพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตาในฐานะท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของเขาที่ทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวนาบอน saveนาบอนและก็ภาคีเครือข่าย saveนาบอนทั้งหมด ที่ร่วมเดินทางมาวันนี้ นะครับเราตั้งใจมาแล้วต้อง พบท่านเพื่อที่จะขอเจรจาให้ยกเลิกโรงไฟฟ้าชีวมวลในอำเภอ อานาบอนตำบลทุ่งสงนะครับ ยี่สิบห้าเมกะวัตต์สองโรงรวมแล้วห้าสิบเมกะวัตต์
ที่ทำประชาคมไว้เศษไม้ชีวมวลแล้วก็ที่ที่ที่สำคัญที่สุดคือใช้ อาร์ ดี เอฟ ขยะของขยะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์